สวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังเพิ่งเข้ามาดูหมอด้าใหม่ๆ แล้วอาจจะยังสงสัยว่าทำไมหมอด้าไม่ค่อยได้ลงคลิปลงอะไรเป็นบางทีบางทีหายไปนาน หมอด้าขออธิบายอย่างนี้นะจ๊ะ หมอด้ายังทำงานประจำอยู่ หมอด้าเป็นผู้ช่วย แพทย์แผนไทยทำงานอยู่ที่โรงในเครือในเครือของโรงพยาบาลอุดรธานีอยู่ที่สสมวัดป่าโนนนิเวศ เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยก็คือเป็นหมอนวดแก้อาการนะจ๊ะ ของโรงพยาบาลก็จะทำงานตามเวลาราชการเลยเข้าแปดโมงครึ่งเลิกสี่โมงเย็นแล้วก็ทำจันทร์ถึงเสาร์ ส่วนเวลาที่เหลือ ก็จะเป็นเวลาส่วนตัวของหมอด้าหมอด้าก็จะมารับจ็อบงานดูดวง หรือว่าทำคลิปลง TikTok เวลาว่างหมอด้าก็จะไลฟ์สดดูดวงให้ฟรี อันนี้คือ เวลามันจำกัดเนาะหมอด้าก็อยากมีเวลาเยอะๆเผื่อใครสงสัยว่าหมอด้าหายไปไหน ก็คือแบบนี้นะ อธิบายให้ฟังก่อนจะได้หายคิดถึงกันนะจ๊ะ แต่ว่าหมอด้าก็สัญญานะว่าจะผลิตคลิปดีๆออกมาเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ